สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุด ภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ บทที่เจ็ด แมวเหมียว บ้านฉันมีเพื่อน เพื่อนฉันคือแมว ฉันรักเพื่อนฉัน เพราะฉันรักแมว มันส่งเสียงร้องทำนองของแมว ร้องเรียกเหมียวเหมียว ฉันเหลียวหาแมว มันไล่จับหนู เพราะหนูกลัวแมว ทุกวันทุกวัน ฉันคอยเลี้ยงแมว กับข้าวกับปลา หามาให้แมว ฉันชอบร้องเพลง ร้องเพลงของแมว เราอ่านเราเขียน เราเรียนเรื่องแมวมาเรียนมารู้ ดูตัวอย่างแมว มาเถิดมาร้อง ทำนองเพลงแมว แมวเอ๋ยแมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้งคำคำสำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย